ก็ กระทรวงแรงงานนะครับ พวกเราก็ ยก มาทั้งกระทรวงนะครับมาร่วมกับทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านผู้การจังหวัดสงขลาและโดยเฉพาะที่พื้นที่ตรงนี้ก็ร่วมด้วยกับทางท่านนายกเทศบาลนคร หาดใหญ่นะครับที่หลวงคอนของเรานะครับ วันนี้พวกเรา ชาวกระทรวงแรงงานเราลงมาแจกถุงยางชีพทั้งหมดเป็นพื้นที่ทั้งหมดคือหกจุดนะครับจุดแรกก็คือที่มัสยิดบางแฟบจุดที่สองก็ณที่วัดหาดใหญ่ในแห่งนี้นะครับพอไปจุดที่สามเราก็จะเดินทางต่อไปที่ วัดควนจง จุดที่สี่ก็อยู่ที่สะบ้าย้อยนะครับจุดที่ห้า ก็อยู่ที่ ที่จะนะนะครับจุดที่หกก็ที่เทพาทั้งหมดเรา ก็ได้รับการสนับจากสนับสนุนจากเพื่อนๆข้าราชการในกระทรวงแรงงานนะครับแล้วก็ ขอบริจาคจากห้างร้านต่างๆมาร่วมอุทกภัยของจังหวัดสงขลาในวันนี้ซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะถุงยางชีพเพียงอย่างเดียว หลังจากนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า หาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ จมน้ำนะครับได้รับความเสียหายทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็จะมาตั้ง ศูนย์เพื่อจะบริการฟรีนะครับไม่ว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เราก็ถ่ายให้ฟรีหรือการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็จะซ่อมให้ฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้ายกตัวอย่างเช่นตู้เย็น นะครับเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน พอหลังจากที่น้ำลดลงไปแล้วนะครับให้ผ่านฤดูน้ำหลากไปให้เรียบร้อยก็คือน่าจะหลังจากเดือนมกราคมเป็นต้นไป หากบ้านหลังไหนที่ประสบกับ น้ำท่วมจมนะครับระบบไฟภายในอาคารหรือภายในบ้านเกิดความเสียหายก็ขอให้ ไปแจ้งที่ห้าเสือแรงงานนะครับเพื่อ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราจะได้ลงบัญชีแล้วก็ลงมาทำการซ่อมแซมให้ซึ่งทั้งหมดไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับอันนี้ขอเน้นย้ำเพราะกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราจะมาซ่อมให้ฟรีทั้งหมดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรก็ฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยและก็รัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลก็เป็นรองนายกท่านก็ได้ลงพื้นที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตอนน้ำท่วมที่ผ่านมาที่จังหวัดสงขลาของเรา และท่านวันนี้ก็ฝากผมมานะครับ เรื่องของความห่วงใยในการที่จะดูแล พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวผมเองก็จะไปพัทลุงไปสตูล เรามีนครนะครับ สงขลา พัทลุง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทั้งหมด เจ็ด จังหวัดที่กระทรวงแรงงานเราลงมาในคราวนี้ ซึ่งตัวผมเองก็ได้ แบ่งๆให้กับท่านเลขา เลขาของผม แล้วก็ผู้ช่วยรัฐมนตรี เราก็จะกระจายกันออกไป เพราะตัวผมเองคนเดียววิ่งใน เจ็ด จังหวัดในระยะเวลา สามสี่ วันคงไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็ให้ช่วยๆกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าหากยังมีความเดือดร้อน อะไรที่มากไปกว่านี้ ก็ขอให้ไปแจ้งที่ ห้าเสือแรงงานจังหวัดสงขลาได้ กระทรวงแรงงานเราก็พร้อมที่จะลงมารับใช้และลงมาดูแลพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับ อะไรที่เราสามารถทำได้ เราก็จะช่วยแบ่งเบาภาระ ถ้าอะไรที่ตัวกระทรวงเราไม่สามารถที่จะทำได้ ตัวผมเองก็จะทำเรื่องไปให้กับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยและท่านนายก ท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูล เพื่อจะนำเสนอให้กับท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรในโอกาสต่อไป แต่ที่สำคัญเมื่อวานนี้ ท่าน รัฐมนตรีมหาดไทยท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลก็ได้นำเข้าครม.ในการเยียวยา ต่อหนึ่งครัวเรือนก็คือเบื้องต้นก็คือให้ เก้าพัน บาทในการเยียวยาในเบื้องต้นนะครับ อันนี้ก็ขอเรียนให้ทราบทุกท่านนะครับ